พร้อมแค่ไหนครับพี่
ก็ Miss Grand International ก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว โรงแรมก็ได้หมดแล้ว ฮอได้แล้ว ทางคณะรัฐบาลก็ authorize ให้เป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยว่าอีเวนต์นี้อยู่ในหนึ่งใน agenda ของรัฐบาล
ค่ะ
นี่คือความมั่นคงและความปลอดภัยนะซึ่งชัดเจนอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลเลยนะครับแม้กระทั่งหนึ่งบาทเราใช้เงินของเราเอง
ค่ะ แสดงว่าเรามีสถานที่ quarantine นางงาม
เออมีเรียบร้อยแล้วครับ
ทั้งหมด
ก็คืออยู่ที่ Golden Tulip ซึ่งเราจะต้องอยู่รัศมีไม่ไกลจากฮอเท่าไหร่นัก
ค่ะ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งเราล็อกเอาไว้เป็นชั้นๆเลย แล้วก็เมื่อนางงามมาถึงปั๊บ เราจะไม่ได้ไปรับนางงามด้วยตัวเองนะครับ จะเป็นรถพยาบาลไปรับ ซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของการประกวดนางงาม ซึ่งจะต้องรับคันละหนึ่งคนเท่านั้นนะฮะ โดยที่นางงามอาจจะมา flight เดียวกันแบบ landing อาจจะ สิบสอง คน ต้องใช้รถ สิบสอง คัน เพราะว่าไม่อนุญาตให้นั่งรวมกันเด็ดขาดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่การแพทย์และผู้ช่วยพยาบาล
รวมกัน ค่ะ
พร้อมชุด ป้องกันเชื้อไปรับถึงสนามบิน แล้วก็เอาเข้ารถตู้
ค่ะ
แล้วก็เข้าเช็ค การ swab ครั้งแรกก็คือดูดูเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็เข้าห้องเดียวเลยครับ
ค่ะ
จริงๆปีนี้กี่ประเทศคะทั้งหมด
คาดว่าน่าจะประมาณอยู่ระหว่าง หกสิบห้า ประเทศนะครับ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากหลายประเทศไม่เปิด อย่างเช่นนิวซีแลนด์ ออสเตรเลียก็ไม่เปิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลายประเทศที่หา flight มาที่กรุงเทพไม่ได้ อย่างขนาดเมียนมาเนี่ยมีแค่วันละหนึ่ง flight มีแค่เดือนละหนึ่ง flight เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องไปสิงคโปร์ก่อน ไปประเทศนู้นประเทศนี้แล้วค่อยบินกลับเข้ามานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ดีใจที่เขา เขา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 ไม่ได้เงียบหายไป เพราะช่วงที่มีความไม่สงบในบ้านของเขาเนี่ยอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตตัดไปปรากฏว่าเมื่อวานนี้ฟื้นคืนชีพแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมานะฮะยืนยันว่ามาแน่นอนเราก็ให้กำลังใจทุกๆประเทศครับ
แสดงว่ามาตรการเออ
ในในเบื้องต้นต้องมีผลตรวจมาก่อนไหมคะ
ทุกอย่างเป็นมาตรฐานมาตรการจากประเทศไทยเลยนะ
นอกจากจะมา swab ที่นี่อะค่ะ
ค่ะ
ครับ ต้องมีผลตรวจครั้งสุดท้ายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ก่อนขึ้นเครื่องนะครับ แล้วก็จะต้องมีใบรับรองจากแพทย์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วเมื่อมาถึงปั๊บต้องเข้าสู่ระบบ สิบสี่ วันควอรันทีน
ค่ะ
นะครับ ด้วยตัวเองตามลำพังโดยไม่มีคนใดเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ทางเราจะมีหน้าที่จัดอาหารขึ้นไปทุกๆมื้อ และของว่างทุกมื้อนะครับ แล้วก็ให้เขาได้ประกวดผ่านโซเชียล สิบสี่ วัน
ค่ะ
ซึ่งเราจะมีโจทย์แปลกๆ อย่างเช่นโจทย์อาหารไทย โจทย์ให้เขาลองดูซิว่าเขาจะกินยังไง
อ๋อ
นะฮะ โจทย์ที่เราใส่เข้าไปในกล่องเหมือนกล่องสุ่มอะฮะ แล้วให้เขาไปคิด create กันเองว่านี่มันคือเมนูอะไรกันแน่
แสดงสิบสี่วันระหว่างกักตัวจะมีกิจกรรมตลอด
ใช่ มีกิจกรรมทุกวันครับนะ
อืม
โดยที่เราให้ทางโรงแรมเป็นผู้จัดส่งเครื่องมือสื่อสารให้ เราไม่มีสิทธิ์ขึ้นไป
ค่ะ
แล้วเราจะมีระบบซูม แน่นอนสนุกทุกวันตั้งแต่วันแรกจนถึง สิบสี่ วันแล้วออกมาแล้วถึงจะเจอตัวเป็นๆนะครับ เก็บคะแนนตั้งแต่รู้ว่าไม่เป็นโควิด สิบเก้า นะฮะ นะฮะ แต่ถ้าเป็นมีคำถามใช่ไหมเพราะว่า
ค่ะค่ะ
จะกังวลไหมว่าเกิดมาถึงแล้ว
ก็ได้รับคำแนะนำโดยตรงจากทางศูนย์นะฮะของเราเลยก็ศูนย์โควิด ก็คือถ้าเป็นปั๊บก็เข้าโรงพยาบาลรักษาตัวครับ แล้วก็ออกจากการประกวดนะฮะ
โอ
แต่เราจะดูแลให้
้
เพราะว่าการประกวดมันเร็วอะฮะ เราคงไม่กล้าที่จะรับกลับมาที่พูดตรงๆ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะดูแลให้เปรียบเสมือนเป็น ทูตของประเทศเลยนะดูแลจนจบแล้วเราก็ดูแลทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ อันนี้มาตรการสำหรับ worst case ที่สุดเลยใช่ไหมครับ
worst case ที่สุดเลยก็คือถ้าเป็นนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นก็คือรักษา จนหายหายจน เรียกว่าปลอดภัยทุกอย่างแล้ว แล้วก็ตรวจแล้วมีใบ paper ก็สามารถขึ้นเครื่องกลับได้ แต่การขึ้นเครื่องกลับหมายความว่าน่าจะหลังจากการจัดการประกวดเสร็จสิ้นลง เพราะว่าน้องจะมาอยู่เบ็ดเสร็จถ้าไม่มีอะไรก็หนึ่งเดือนเต็มๆมา
ซึ่งดังนั้นเราจะดูแลทั้งหมด
ยี่สิบแปด ออกจากที่นี่บางคนก็ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับเป็นเดือนแห่ง Beauty Pageant ซึ่งผมมั่นใจว่าทั่วโลกนะครับอยากดูการประกวด Miss Grand International ไม่ว่าจะเป็น Miss Universe หรือ Miss World เราก็ได้พูดคุยกันนะครับว่าโอเคเราเข้าใจทุกคนลำบากเพราะฉะนั้น enjoy นะครับไม่อยากให้แบ่งคกแบ่งค่ายอะไรกันมากมายก่ายกอง อันนี้คือวาระแห่งความสนุก แล้วก็เป็นวาระสั้นๆ แล้วก็เป็นวาระอาจจะเป็นวาระเดียวนะครับในปี สองพันยี่สิบหละครับน่าจะเป็นวาระเดียวจากทุกเวทีครับ
แต่อีเวนต์นี้จะเรียกความมั่นใจให้กับต่างชาติเพื่อไทยแลนด์นะฮะ
คือจริงๆแล้วได้ได้มีวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือตอนนี้นะครับคนต่างชาติอยากไปเที่ยว
ค่ะ
เวลาที่ถูกกักตัวนานๆ และไม่ได้เคลื่อนย้ายเริ่มมีปัญหา โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพจิต และคนที่retire แล้วเนี่ยอายุเกิน หกสิบ สวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์ทางแถบยุโรปเหนือเนี่ยเขาต้องการที่จะหนีนะความน่าเบื่อความหนาวเนี่ยมาอยู่ประเทศอื่นในเอเชียเนี่ยประมาณ สาม เดือนต่อปี ซึ่งปีนี้ไม่มาเลย เพราะฉะนั้นการโชว์ในครั้งนี้จะทำให้ทุกคนเห็นว่าสามารถที่จะมาได้ เพียงแค่คุณยอมผ่าน quarantine สิบสี่ วัน แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างถูกทุกอย่างปลอดภัย คนก็น้อย ก็อยากให้ดูเป็นตัวอย่างครับ
ค่ะแล้วก็ไปอีกทีโปรเจกต์หนึ่งไทยแลนด์นะฮะ
ครับผมยี่
สองพันยี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เริ่มต้นแล้วนะครับ หลายจังหวัดเริ่มมีการรับสมัครเรียบร้อยแล้วก็kick off ให้เป็นทางการไปนะครับ ก็ฝากถึงน้อง ๆ ทุกคนและขอบคุณผู้อำนวยการกองประกวดทุกจังหวัดด้วยที่ยังคงมั่นใจ และทำงานต่อเนื่องนะครับกับ Miss Grand Thailand นะครับ ปีนี้ก็final เรียบร้อยแล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ส่วนจังหวัดเจ้าภาพ รอผู้ใหญ่อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็พยายามจะ support เรื่องของการช่วยเหลือจังหวัดต่างๆ ซึ่งตอนนี้มี choice อยู่ ห้า จังหวัดสุดท้าย หมายความว่ามี ห้า choice ซึ่งขอให้ผู้ใหญ่เป็นผู้ชี้นำว่าอยากให้จังหวัดไหนฟื้นให้เร็วที่สุดให้เราไปสร้างสีสันอยู่ที่นั่นกันสักประมาณสอง week นะฮะปีนี้จะอยู่นานหน่อยนะฮะปีนี้จะเก็บตัวกันเดือนหนึ่งเลยนะฮะไหนๆก็ไหนๆก็เราไม่มีอะไรทำกันอยู่ใช่ไหมฮะเราก็จะแห่กันไป อย่าลืมนะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านไปนะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะได้ไปรู้สึกว่าคลายเครียดกันบ้างในพูดตรงๆ ถ้าเราอยู่กันแบบนี้เราจะเครียดจนเกินไปก็ติดตามได้นะครับ ติดตามแล้วเราจะดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ